สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว หกหกสามหนึ่ง เอส หนึ่งต่อร้อย daban โมเดลนะครับ เป็นของตัว sazabi ver ka นะครับ มาดูกันว่าพลาสติกเนี่ยคุณภาพเป็นยังไงนะครับ จุดประกบดีไหม คุ้มค่ากับราคาที่เสียไปหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับการรีวิวกันดั้มนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว Sazabi Daban นะครับ รหัสกล่อง หกหกสามหนึ่ง เอส นะครับ แล้วก็เป็นสีพิเศษนะครับ ตัวนี้รอบนี้นะครับเป็นตัวที่ เรียกว่าแม่บ้านเห็นแล้ว สอบถามราคากระจุยกระจายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแม่ผมนะครับ หรือว่าเป็นเพื่อนๆในกลุ่มที่เก็บสะสมโมเดลนะครับ เพราะกล่องมันใหญ่เหลือเกิน ราคามันต้องแพงแน่ๆเลยครับ แต่ว่าราคาจริงของมันนะครับ ถือว่าจับต้องได้นะครับ อยู่ในเดี๋ยวผมจะบอกราคาท้ายคลิปนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าผมได้จากร้านไหนก็ ท้ายคลิปมีบอกนะครับ เป็นสีพิเศษ chrome coating ถ้าเป็นของ bandai เนี่ยมันคือ titanium finish นะครับ ตัวโมเดลเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างโอเค ฉีดสีดี นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของคุณภาพพลาสติกสักเล็กน้อยนะครับ ก็คืออ่าตัวนี้เป็นตัวส่วนใหญ่จะเป็นตัวจอยข้อต่อ ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นตัวข้อต่อของ sazabi ทั้งหมด ซึ่งมันให้เกินมาเยอะเลย คุณภาพพลาสติกนะครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ นุ่ม ตัวเนี้ยมาตัวเนี้ยมันจะเป็นต้องจะต้องนุ่มนะครับ เพราะว่า ตัวข้อต่อเนี่ย มันควรจะต้องไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมพับได้ขนาดนี้เลยนะ เนี่ยมันค่อนข้างยืดหยุ่นมากครับ ผมชอบมากเลยนะ เพราะว่าผมต่อตัวตัวอื่นเนี่ยไม่มีตัวข้อต่อที่นุ่มนุ่มขนาดนี้ เพราะว่ามันเป็นงาน restock ผมคิดว่ามันมันคงทำให้ดีขึ้นเยอะนะฮะ อ่ะมาดูในแผงของสีดำ สีดำเนี่ยผมใช้คำว่าวัดดวงนะครับ เพราะว่าบางทีก็จะมีฉีดสีดีบ้าง แย่บ้างนะครับ สลับกันไป บางทีมันจะมีติดสีทองมา เพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนเขาผสมสีแล้วเขาฉีดใส่พลาสติกแล้วเนี่ยแล้วมันก็ไปติดอยู่กับ แผงสีดำแล้วมันเห็นชัดมากนะครับ ตัว sazabi เนี่ยมีเต็มเลย นะฮะ มามาดูในส่วนของแผงสีแดง แผงสีแดงเนี่ย ฉีดสีดีมาก ผมผมยอมรับเลยว่ามันฉีดสีดีมากนะครับ เป็นสี เป็นสี titanium finish อะก็คือเป็นสีแดง เป็นสีแดง chrome coating มันฉีดสีดีมาก คือแทบไม่ถลอกไม่เป็นรอยเลยนะ ถ้าผมไม่ไปตัดหรือว่าไปทำอะไรเลอะเทอะเนี่ย ก็คือมันมันฉีดดีอะครับ เนี่ยคุณภาพพลาสติกนะครับ มาให้ดูก่อน แข็งไหม แข็งไหมเจ้านาดูนะครับ เนี่ย นี่ฮะ ดูฮะ เนี่ย คือดี คือมันมันดีมากเลยนะ ดูดิ เนี่ยผมงอขนาดเนี้ยฝ้ายังไม่ขึ้นเลยนะเนี่ยดูดิสังเกตดู เนี่ยผมงอขนาดเนี้ยงอมากเลยนะเนี่ย เนี่ยฝ้าไม่ขึ้นนะครับ คือมันผมผมบอกเลยว่างานงาน restock ของ sazabi เนี่ยตั้งแต่อะของผมเนี่ยของผมเนี่ยผมได้มาล็อตที่สองก็คือมันรีมาครั้งที่สองนะครับก็คือเนี่ยผมมันผมผมยอมรับเลยว่านี่คือโมจีนที่ไม่เหมือนโมจีนมันเหมือนของ bandai เลยซึ่งโอ้คุณภาพมัน มันดีฮะอุนะอุนะอุนะอุ อันนี้แรง อันนี้แรงมาก ก็ คุณภาพมันดีนะ ก็ใช้ขาครับมันดีไม่หมดนะครับที่มันดีไม่หมดก็ยังเห็นอยู่บ้างนะครับที่ยังเป็นแบบอันเนี้ย อันเนี้ยเหนียว แต่อันเนี้ย ในส่วนของคู่มือ คู่มือเนี่ย โห ผมพูดเลยว่าอย่างชอบอย่างชอบอ่ะคือไม่เหมือนถ่ายเอกสารอะเหมือนเวลาคุณทำรายงานแล้วคุณเอารายงานเพื่อนมาถ่ายเอกสารส่งครูอะเออเนี่ยเหมือนเลย เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนเลยฮะผมผมต่อ ver ka มาสองตัวเนี่ย เนี่ยของชินันจูอะเหมือนเลยเนี่ย sazabi เนี่ยฮะ ver ka มึงเลยเนี่ย ver ka เลยเนี่ยก็คือก๊อปชัดๆนะฮะแล้วก็แปะ ภาษาจีนบวกกับชื่อรหัสหกหกสามหนึ่ง หนึ่งต่อร้อยโมเดล เนี่ยครับคือมันมันเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับไม่รู้จะพูดไงตัวนี้ก็จะไม่เหมือนตัวที่ทำรีวิวตัวที่แล้วนะครับก็คือมีจุดจุดติด decal มาครบเลยนะครับก็ถือว่าดีเพราะว่า เมื่อเราต่อโมเดลเนี่ยเราอยากให้โมเดลเราสวยที่สุดนะมันก็ควรจะมี detail เป็นตัวหนังสืออะไรบ้างนะครับในในโมเดลให้มันเป็น decal น้ำนะครับหนึ่งชุดนะครับแล้วก็เป็น decal แบบติด แบบติดหนึ่งชุดนะครับซึ่งไอ decal decal แบบติดแบบติดเนี่ยผมไม่ไม่ค่อยแนะนำให้ติดกับตัวโมเดลสักเท่าไหร่ดูดูสีนะครับ เห็นไหมสีมันค่อนข้างจางครับพระอาวุธครับนี่เป็นตัวโล่ sazabi นะครับอ่าก็ติด decal นะครับ ประมาณนี้อ่าตัวโล่เนี่ยขออธิบาย detail หน่อยก็คือตัวโล่เนี่ยประกบไม่ไม่สนิทสักเท่าไหร่เห็นไหมเห็นไหมครับเห็นเห็นตัวตรงนี้ไหม นี่คือพยายามกดแล้วครับแต่มันก็เนาะไม่เข้าก็เลยแบบไม่เป็นไรเพราะไม่ได้เล่นอยู่แล้วสีแดงเนี่ยโอเคโอเคมากแต่ว่าสีดำ จะสังเกตเห็นว่า นะฮะมันจะมีรอยรอยตรงประมาณนี้นี่ตรงนี้นี่เนี่ยมันจะเป็นรอยพลาสติกนะครับที่เขาฉีดมาไม่ไม่ดีไม่เนี้ยบนี่ครับปืนปืนนะปืนมันติดสีทองมาด้วยครับสีสีไม่เสมอกันนะครับแล้วก็จะมี part สีแดงก็ยังดีครับ part สีแดงดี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 ตลอดครับผมบอกเลยแต่พอ beam rifle น่ะมันทำสีดีนะ นะครับสีดำเห็นปะไม่มีสีผสมไม่มีสีปน นะครับขวานเนี่ย โอเคนะผมถือว่า เนี่ยตัว effect effect เนี่ยเป็นสีเขียวนีออนนะครับ ก็ฉีดสีมาดีในส่วนของตัว sazabi ดีกว่านะครับ sazabi ได้เวลา แล้วลูกพ่อ ผมก็บอกเลยว่า แม่งจ้าบมากเท่มากมันเป็นตัวสามัญประจำบ้านที่ทุกคนต้องมีถ้าคุณไม่มีเนี่ยโอ้โหตู้คุณไม่ไม่สมบูรณ์อ่ะมันต้องมีอะฮะก็จะมีเอฟเฟกต์ไฟนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับตรงตา ไม่ใช่สติกเกอร์นะฮะนี่มันเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับก็ไม่ได้สว่างมากสักเท่าไหร่แต่ก็เวลา showcase มันก็สวยดีอันนี้มือมือนะครับมือก็อ่าใช้คำว่าหมาไม่แดกนะครับหมาไม่แดกอ่ามือ sazabi จะอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับมันเป็นแบบมันไม่ใช่แบบนิ้วประกอบครับผมมันจะเป็นแบบเหมือนเหมือนขาแมงมุมนะฮะแล้วก็ ต้องบิดเล็กน้อยนะครับเพื่อ เพื่อให้เพื่อให้มันเข้ารูปมือซึ่งบิดพลาดเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์ทำให้มันขาดสูงมากนะครับ มามาดูในส่วนของตัวโมเดลนะครับตัวหลัก ผมไม่พูดอะไรเยอะนะครับสวยครับสวยมากสวยสุดๆสวยและสวยสวยบ้าสวยบอฮะขอพูดในส่วนของ จุดประกบก่อน จุดประกบ ห่วย ให้คำว่าห่วย อ่ะขอขอไม่อวยพูดตรงๆก็คือมันห่วย ก็คือจุดประกบเนี่ย แน่นบ้างไม่แน่นบ้างหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นอ่าเห็นชัดๆเลยก็ด้านหลัง นะฮะเดี๋ยวยกขึ้นให้ดู ปึ๊บ อ่ะ เห็นไหมฮะตรงช่วงขาเนี่ยขาข้างเนี้ย นะฮะ คือมันประกบไม่ไม่ไม่สนิทเลยครับทำยังไงก็ไม่สนิทผมไม่รู้ตัวแท้เป็นไหมนะครับแต่ตัวเนี้ย คือประกบไม่สนิทเนี่ยมันมีผลให้ไอ้พวกเนี้ยมันยัดเข้ายากมาก ซึ่งถ้าคุณแบบว่าจะจะเอามาประกบให้มันกลายเป็นตัวเต็มๆแบบไม่ไม่ไม่ได้ showcase เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่ผมก็เลยเลือกที่จะเปิด showcase ทั้งหมดของตัว sazabi เพื่อให้มันเห็น frame ได้ อ่าให้เห็นโครงข้างในนะกันดั้มเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยมันเปิดไม่ได้นะครับแต่ sazabi ทำให้มันสามารถเห็นโครงในข้างในมันได้ อ่ะ ในส่วนของพลาสติกก็อย่างที่เห็นครับผมมันฉีดสีสวยมาก ไม่มีตำหนิอะไรเลย มาดูในส่วนของ ข้างหลัง ข้างหลังนะครับ ตัว panel panel เนี่ยให้มาหกอัน นะฮะเปิดได้นะครับเปิดได้เจ้าตัว panel นี่สามารถเปิดเปิดได้อย่างนี้ โอ้ผมไม่แนะนำให้เปิดเล่นมันบ่อยนะครับก็คือเพราะว่ามันมันมีแง่งแง่งสำหรับล็อกก็คือตรงนี้นะฮะถ้าคุณเห็นอยู่ คือถ้าง้างเล่นบ่อยครับมันมันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะครับมันอาจหักได้ก็คือผมหักไปแล้วข้างหนึ่งคือข้างนี้หักหักไปแล้วนะครับแล้วจุดประกบ ขอด panel ให้ดูนี่ดีกว่า เนี่ยจุดประกบ ดูนี่ นะฮะ ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้เลยไม่ได้คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยฮะ นะครับ มันมันกดผมพยายามกดสุดแรงนะ เนี่ยเห็นไหมฮะเรามาดูจุดติจุดที่สองกันนะครับท่อไอพ่น เรียกว่าท่อไอพ่นได้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้ ก็คือ มันทำมาแข็งมากแล้วมันกดไม่เข้ามันก็เลยได้แค่เนี้ยฮะ เหมือนมันทำมากระขาดเกินเกินแล้วก็นี่นี่ผมจะให้ดูอันนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ฮะเห็นไหมครับ part โครงสีสีดำ นะฮะมีสีทองติดเหมือนปืนเลย เนี่ยตรงตรง backpack อ่ะ คุณต้องสุ่มเอานะครับว่ามันจะติดตรงไหนถ้ามันจะไปติดตรงจุดที่มันแบบ เนี่ยตรง panel เงี้ยเป็นกลายเป็นสีทองมันก็ดูไม่สวยเลยใช่ไหมครับมือก็ ก็ถามจากความรู้สึกนะ ก็ไม่น่าไปถืออะไรนะครับ ก็ให้มันอยู่แบบอยู่แบบท่าเงี้ย ท่าเหมือนแบบ อ๋อมันคือความเท่อะถ้ามันอยู่ประมาณนั้นไปนะครับก็คืออย่าไปเอามาถืออะไรเลยฮะให้มันหมุนเอาดีกว่าครับก็คือให้มัน showcase ไปนะครับ สำหรับตัดเกรดของ sazabi ตัวนี้นะครับผมขอแบบเอาเต็มสิบนะครับเต็มสิบผมให้อยู่ที่เก้าครับขอหักนะครับก็คือหักอ่า หักจุดประกบนะครับแล้วก็ฉีดสีไม่ดีนะครับหนึ่งหนึ่งแต้มนะครับ แล้วก็สติกเกอร์เนี่ยที่ไม่หักเพราะว่าไม่ได้ติดนะครับก็เลยไม่อยากจะ complain ส่วน decal น้ำเขาดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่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 หักคะแนนเรื่องนี้ อ่ะ ก็โดยรวมครับก็พิจารณาเอานะครับว่าคุ้มค่าไหมนะครับมีเอฟเฟกต์ไฟ แอล อี ดี ให้ดูให้ดูด้วยนะครับเนี่ย อ่ะแต่ดับไปอะไรนะ ดับดับไอเอ๋อดับเนี่ยติดติดลุก อ่าเรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้โห โอเคครับจากไปด้วยการหลุดของ sazabi นะครับสำหรับวันนี้นะครับหวังว่าจะได้ ความรู้นะครับสำหรับการเลือกตัว sazabi นะครับในอนาคตของทุกคนนะครับที่จะเอามาติดบ้านนะครับส่วนพ่อบ้านที่กำลังหนีตายเอาตัวนี้เข้านะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ชมการรีวิวนะครับไปกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอาจจะได้มีตัวใหม่ๆมารีวิวเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแอะผมลืมบอกราคาตัวนี้ผมได้มาที่ราคา นี่เลยครับตามนี้เลยครับผม ได้จากร้าน นี่ครับ อ่าร้านนี้นะครับเอาไปมโนเองนะครับว่าชื่อร้านว่าอะไรนะครับใบ้ไปแล้วนะครับราคาไม่แพงครับผม ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขนะครับกับการต่อกันดั้มนะครับมันคือความโรแมนติกของลูกผู้ชายนะครับสำหรับวันนี้นะขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ